สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้จะมาทำเมนูถนอมอาหาร การทำแหนมหน่อไม้ค่ะ วัตถุดิบมีหน่อไม้ที่สอยเป็นเส้นแล้วก็นำไปต้มให้จืด หนังหมูต้มให้สุก หั่นเป็นเส้นเล็กๆ กระเทียม ข้าวเหนียวบดละเอียด เกลือ ผงนัว เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ขั้นตอนการทำ นำหน่อไม้ลงในชาม ตามด้วยหนังหมู ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียว ใส่ผงนัวนิดนึง ใส่เกลือช้อนครึ่ง คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ชิมรสชาติ เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็นำแหนมหน่อไม้มาห่อในถุงพลาสติก จัดเข้าตรงมุม บีบให้แน่น จากนั้นก็มัดด้วยยาง ตัดถุงที่เกินออก หรือว่าจะห่อด้วยใบตองก็ได้ค่ะ ตักพอประมาณ วางลงบนใบตอง ห่อแล้วก็รัดด้วยยาง ก็จะได้แหนมหน่อไม้ ที่ห่อด้วยถุงพลาสติกแล้วก็ห่อด้วยใบตอง เก็บไว้ สองสาม วันก็จะมีรสเปรี้ยว เมื่อแหนมมีรสเปรี้ยวแล้วก็นำมาเก็บไว้ในตู้เย็น เพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ